เราได้ทำการแบ่งเก็บของรอบที่แล้วไปแล้วเสร็จมาเล่นเนาะแปดสิบห้าห้องนี้เลยละกัน เราจะได้มีโอกาสไม่ไม่เข้า จะได้มีโอกาสดันหน่อย แต่ว่าโอกาสดันเราก็ไม่ได้เยอะอะไรนี่ อย่างนี้ไม่เข้าเป็นต้น เอาล่ะ งานหยาบ นี่ไงล่ะ อุ้ย
That's not what a gentleman.
กาแบบหมดแม็ก ไปได้ขึ้นมาโอเค รอดไปวุดวิดนะคะ รอดไปวุดวิด ว่าแต่ตัวเล็กอยู่ไหน ฉันไม่กล้าขยับเขยื้อนแล้วเนี่ย เฮ้ย เนี่ย มันก็ไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ โห แล้วพวกนี้นะ จะมีดวงกับมันเหรอ นี่ ใส่หมดทีไรก็เข้าให้อยู่นะ <laughs> โอเค กลับมาแปดสิบห้าได้ละ <laughs> กลับมาที่เดิมจุดเริ่มต้นนะคะ อ้า มีคนมา ฉันหนีมาเล่นห้องนี้ยังมีคนตามมาอีกนะ ไม่เข้าอีก
Did I do anything wrong?
เนี่ยมันมาตีทีเดียวเข้าเลย
Where did you find me?
เว้ยทำไมไม่เข้า
I is the king of the sea. Don't covet my wealth.
อะไรวะ มันตีนิดๆหน่อยๆมันเข้าเลย
I is
เออ ได้คืนมาแล้ว
I is the king of the sea.
ร้อยเมื่อกี้ร้อยแปดสิบเราก็ได้เกือบร้อยนึงเลยนะ โอเคร้อยเก้าสิบแล้วเว้ย ได้ร้อยนึงแล้วเว้ย แวะตีกับเขาดูเผื่อเข้า เอโอเค ก็พอได้อยู่เด้อ เราขยี้แบบเขาคงไม่ไหวอะ
Where did you find me?
เมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่นะ นี่สามร้อยแล้ว
I is the king of the sea.
ค่อยๆไปของเราเฮ้ยมีคนมาเพิ่มอีกแล้ว ไม่เข้าให้เลย ตายตายตาย เออ นั่นแหละ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย